วันนี้ท่านกงแว่วมรณภาพในวัย 94 ปี วิดีโอนี้นั่งคุยกับท่านกงแว่วเมื่อ 5 ปีที่แล้ว นะก็คุยกันถึงเรื่องของ หนังที่เหี่ยวย่นกับหนังที่เต่งตึงนะบอกหนังท่านกงนี่ก็ย่นดีเหลือเกิน นะแก่ก็ตายเนาะท่านกงเนาะ หนุ่มก็ตายเนาะท่านกงเนาะ ตายกันหมดเลยเนาะ จะตายช้าตายเร็ว ก็ตายกันหมด ท่านกงผมงอกผมหัวล้าน นะก็เหมือนกันหมด สังขารมันไม่ได้เที่ยงแท้แน่นอนอะไรหนังย่นหนังเหี่ยว เดี๋ยวสักวันผมนี่จะอยู่ได้จนย่นเหมือนท่านกงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่สายตาดีมากอ่านหนังสือได้ นะผมนี่ต้องใส่แว่นตาแล้วนะเนี่ย นะหนังเต่งตึงกับหนังเหี่ยวย่นแก่ก็ตายหนุ่มก็ตายเด็กก็ตาย นะคนกลางคนคนวัยไหนก็ตายฉลาดก็ตายสวยตายขี้เหร่ตายตายหมดทุกคนจริงๆ ทหาราจะมหันตาจะเยภาราเยจะปันดิตาสัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนาพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าเป็นอะไรก็ตายหมด จะยังไงก็ตายเกลี้ยงทุกคน ดังนั้นตายอย่างไรไม่สำคัญว่าตอนเป็นเป็นอย่างไรเนี่ยหัวล้านหมดแล้วหลวงตาก็ผมงอกแล้วท่านกงผมงอก งั้นตายหมดทุกคน แต่เป็นอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับ ตายอย่างไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับตอนเป็นเนี่ยอยู่อย่างไรอยู่อย่างผู้มีศีล ตายอย่างผู้มีศีลก็เจริญทำจิตให้เป็นสุคติตอนเป็นสุคติตอนตายก็เป็นที่หวังได้อย่างแน่นอน